สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้มาคุยอะไรกันเดี๋ยวนะ ก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรบก.ไหมบรรณาธิการอะนิตยสารโฮปฟูอะที่ถ่ายน้องออมเดี่ยวอะแล้วแบบเป็นคอนเซปต์เล็บยาวๆสวยๆอันนั้นอะนะคะเขามาเขียนเบื้องหลังอะไรเขียนยาวสไตล์แบบพี่สาวจีเลยเอว่าเขาต้องเป็นด้อมม่วงแน่เลยคุณว่าปะเขียนยาวเป็นหน้ากระดาษเลยคุณเอยังไม่เคยเห็นนะกับบก.ที่ไหนที่เวลาน้องหนิงน้องออมไปถ่ายแล้วเขียนยาวขนาดเนี้ยเนาะนี่เขาไม่ได้เขียนในนามโฮปฟูด้วยนะเขาเขียนแบบเป็น account ส่วนตัวเขาอะเป็นด้อมม่วงแน่เลยอะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาเขียนว่าอะไรดูว่าน่าสนใจอะไรยังไงน่าสนใจเอบอกเลยว่าน่าสนใจนะคะเป็นเรื่องราวเบื้องหลังแล้วก็สิ่งที่เขาเห็นว่าน้องออมทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอ๋อลูกนะที่แม่ๆชาวไทยชอบบอกออมเราเป็นดารานะลูกบอกก่อนที่จริงเขาบอกคำนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องออมไปทำอะไรนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะใครที่มีความต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วพอดีว่าโอ๊ยอันนี้เสียพอดีโอ๊ยอันนั้นขาดอยู่พอดีนะคะแล้วจะสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ผ่านทางช่อง ATube ได้นะทำยังไงอะเอก็แค่เนี้ยค่ะใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนาะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอค่ะมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเจอสินค้าที่เอเลือกจุ่มมาให้นะจ๊ะหรือว่าถ้าใครดูทางเวอร์ชันมือถือมันจะอยู่ใต้ล่างคลิปเอเองมันจะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่เอเลือกจุ่มมาให้ปั๊บหลังจากนั้นท่านก็เลือกจุ่มสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวท่านก็จะเจอสินค้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวสินค้านั้นอาจจะพาท่านไปสู่แอป Shopee จูนก่อนจูนก่อนสติสติมาปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดนะพอท่านไปสู่แอป Shopee แล้วท่านก็ค่อยไปเลือก search หาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆแค่นี้เองละจ้าแค่หนึ่งจิ้มของท่านนะจ๊ะแค่หนึ่งจุ่มของท่านท่านก็ได้สินค้า A ก็ได้ค่าคอมจาก YouTube YouTube ได้ค่าคอมจาก Shopee Shopee ได้ค่าคอมจาก seller และ seller ก็ได้กำไรจากท่านผู้ซื้อนะคะนั่นเองเห็นไหมมันมีแต่คนได้ประโยชน์อะนะเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจเด้อใครทำเป็นทำใครไม่สะดวกทำยังไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอะเอตอนนี้บอกเป็นอย่างจ้าเข้ามาดูกันมาคอมเมนต์กันมาคุยกันสนุกสนุกนะจ๊ะแค่นี้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วจ้านะอ่ะมาว่าเรื่องของเรามาว่าเรื่องของเราเกิดอะไรขึ้นเอเดี๋ยวนะค่อยๆไล่เรียงไปโฮฟูวันนี้เขาเมื่อวานเขาโพสต์ในเวปัวนะคะแล้วเขาก็เอามาลงอันนี้เดี๋ยวเอดูซิมันของเมื่อไหร่เดี๋ยวนะ อ๋อ มันปิด pre-order ไปแล้วนะ เมื่อวานตอนก่อนเที่ยงคืนของเวลาจีน นะคะ ก็คือน้องออมขึ้นหน้าปกให้กับนิตยสาร Hopeful ฉบับเดือน 7 นะคะ pre-order เนี่ยจะสิ้นสุดนะคะ ไม่ใช่จะสิ้นสุดไปแล้วเมื่อคืนนะคะ ก่อนเที่ยงคืนเมื่อวาน เขาก็เลยมาบิวกันตั้งแต่แบบทั้งวันเลยอะแบบเอ้ยจะใครจะสั่งรีบสั่งแล้วคือเซตนี้ถ่ายสวยออกแนวจินตนาการล้ำๆนะคะ ออกแนวจินตนาการล้ำๆนะ มาดูกันหน่อยว่า ทางบก.เขาเขียนว่ายังไงก่อน ก่อนอื่นเลยก็คือทางนิตยสาร Hopeful บอกว่า ขอ นะคะ ขออะไรเดี๋ยวใจเย็น ขอขอบพระคุณนะคะ น้องออมกรณ์นภัส นะ ที่น้องออมมาร่วมกันนำเสนอแบบสมบูรณ์แบบ perfect มาก แล้วก็ทางนิตยสารบอกงี้นะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่มาร่วมในการถ่ายทำในครั้งนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือขอขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจเรา เราสัญญาว่าเราจะไม่หยุดนิ่งนะคะ เขาบอกเพราะอำพันนะคะ อำพันอันถัดไปที่อยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศได้ส่องสว่างนำทาง Hopeful Amber นะคะ ตัวเมนหลักฉบับเป็น หน้าปกนะคะ เป็นสไตล์คือเป็นยังไงเขาเรียกอะไร คือหน้าปกเดือน 7อ่ะเขาเอาน้องออมมาขึ้นหน้าปก แล้วเขาก็ใช้ธีมว่า Hopeful Amber Amber แปลว่าอัมพันในตาของน้องออมอ่ะเขาชอบเปรียบเสมอว่าเป็นอัมพัน Amber Amber Eyes นะฉบับเดือนกรกฎาคมนี้ ก็คือขอบคุณน้องออมนะคะ ที่มาถ่ายทอดนะ ใช้ชื่อธีม Amber นั่นนะคะ อ่ะคราวนี้แล้วเขาก็โพสต์รีโพสต์ข้อความของทางบก.ของเขา ทางนิตยสารออกมาบก.เขียนว่าไงคะ บก.บอกว่า วันนี้ ก็คือเขาเขียนมาเมื่อวานเนาะ บอกวันนี้การเปิด pre-order ของนิตยสารฉบับหน้าปกน้องออมธีม Amber นะคะต้อนรับเดือน July กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ทำให้ฉันนึกถึงจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ฉันได้ทำวิดีโอเวอร์ชั่นที่2ขึ้นมาด้วยเหตุผลส่วนตัว นะ อ๋อมีน่าทำไมมันเยอะจังของน้องออมอ่ะ เอก็ว่าเอ๊ะทำไมนิตยสารนี้ เอว่าใช่แล้วแหละบก.ด้อมม่วง <laughs> ด้อมม่วงนะคะเผลอๆเมนน้องออมด้วยเนี่ยนะ เอก็ว่าเอ๊ะทำไม Hopeful มีแล้วมีอีกนะเล็กๆน้อยๆมีเยอะแยะไปหมดเลยเขาบอกว่านี่เขาบอกทำให้เขาพอเมื่อวานมันจะเริ่มปิด pre-order แล้วไงทำให้เขามาหวนนึกถึงนะคะจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เขาทำวิดีโอชิ้นที่2ขึ้นมาด้วยเหตุผลส่วนตัว นั่น จะแอบจีบน้องออมปะเนี่ย โดยใช้เพลงประกอบ Attack on Titan ใครรู้จักเพลงนี้บ้างคะ เขาบอกว่า เป็นเพลงประกอบ Call of Silence นะคะจาก Attack on Titan นะใครรู้บ้างเพลงไหน ก็เขาบอกอยู่ไงเอใช่ไหม Call of Silence เดี๋ยวคุณลองไปฟังดูแล้วกันนะคะเนื่องจาก เพราะว่าตอนที่เริ่มวางแผนว่าจะถ่ายแบบน้องออมเนี่ย เรามีได้ฟังเพลงจากอนิเมะเรื่องนี้ออกเป็นอนิเมะค่ะคุณ เลยรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความรู้สึกของโชคชะตา โหยลึกซึ้งเนาะ เดี๋ยวเอว่าเดี๋ยวเอจะไปหาฟังใครสนใจไปหาฟังกันได้นะบก.เขาบอก เขาเลือกเพลงนี้ Call of Silence จาก Attack on Titan นะคะเพราะว่าพอฟังอนิเมะเรื่องนี้เราก็เลยรู้สึกว่า มันเต็มไปด้วยความรู้สึกของโชคชะตา แล้วสไตล์นี้มันเหมาะกับน้องออมมากๆเลยเราได้เขียนโครงเรื่องสำหรับโปรเจกต์ในการถ่ายทำเป็นครั้งแรก จากนั้น เดี๋ยวนะ โอ้โห เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเว้ย เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะทุกคนเขาบอกว่า ไอการถ่ายแบบครั้งนี้มันเหมาะกับน้องออมมากเลย เขาบอกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เขาทำเป็นพล็อตเรื่องอะ แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวลงไปในโปรเจกต์ของการถ่ายแบบครั้งนี้ มีการเขียนประวัติตัวละครให้กับทั้ง4ลุคของน้องออม เฮ้ยคือคล้ายๆทำแฟนฟิกอย่างเงี้ยเหรอแต่ทำมาในรูปแบบของการถ่ายแบบเว้ย ไหน เขียนประวัติตัวละครนะขึ้นมาทั้ง4ลุค เพื่อให้แต่ละลุคอ่ะมันจะมีธีมของมันเองอ่ะอย่างลึกซึ้งเลย นะจากนั้นก็ค่อยมาเลือกชุดเลือกการแต่งหน้าเมคอัพเลือกทรงผมให้เข้ากับฉากของตัวละครแต่ละอัน รวมถึงพิจารณาสีตา นะรวมถึงพิจารณาของสีตาในแต่ละลุคด้วย ไปสังเกตกันไหม สีตาแสดงว่าไม่เหมือนกันนะ แบบเขาจะพิจารณาถึงสีตาของแต่ละลุคอย่างละเอียดถี่ถ้วน นะ ซึ่งจากที่ว่ามาเนี้ย เขาบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นผล มาจากสไตลิสต์และตัวเขาเองที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่บูติก นะแล้วก็ต่อมายังมาทำงานร่วมกันหลายปีก็เลยทำให้เขากับสไตลิสต์คนนี้เข้าใจกันโดยปริยาย คือเข้าขากันอะเราก็เลยทำเป็นแบบสนุกเนอะโปรเจกต์ของเขาที่เขาคิดธีมออกมาคือคิดเรื่องราวพล็อตเรื่องออกมาด้วยแล้วก็ให้น้องออมเป็นคนถ่ายทอดออกมาผ่านทางเสื้อผ้านะคะที่น้องออมแต่งเห็นไหมมันจะฉีกลุคแต่ละอันไปไม่เหมือนกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยแต่ละลุคอะ คือมันละเอียดลึกซึ้งพิถีพิถันมากๆเลยนะคุณประณีตอะประณีต ดูก็รู้ว่าประณีตอะคุณ นะแล้วเขาก็ทำเวอร์ชั่น น้องออมอะเล่นเกมนั้นเกมนี้ตอบคำถามสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายโอ้ รู้เลยว่างานประณีตเอยังงงเลยไม่ต้องงงแล้วเอเขาเป็นด้อมม่วงใช่ไหมเอก็ว่างั้นแหละ ในวันถ่ายทำ นะบก.คนนี้บอกรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยโดยเฉพาะชุดสีเงินควีน นะจำกันได้ชุดสีเงินควีนอะ สายฝนโปรยปลายลงมาที่หน้าต่างน้องออมเดินช้าๆไปที่หน้าต่าง หุ่นนะคะหุ่นทางด้านหลังนั้นผุดขึ้นมาในหัวฉันนับครั้งไม่ถ้วนตอนที่กำลังวางแพลนอยู่ น้องออมนำเสนอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ น้องออมคือแรงบันดาลใจของฉัน อย่างที่คาดไว้น้องออมตีความสิ่งที่เราต้องการและสร้างความประหลาดใจ ให้กับพวกเราอย่างไม่คาดคิดคือไม่นึกไม่ฝันว่าน้องออมจะตีความออกมาได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ นะไม่คิดว่าน้องออมจะทำได้เยอะขนาดนี้อ่ะ คือตีความออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบเหมือนที่เขาจินตนาการเอาไว้เลยอ่ะ โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเด็กไทยเยาวชนไทยจ้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะ <laughs> เอ๊ะไงต่อเขาพูดไงต่อ มีอีกอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับ คอสตูมนะ นั่นก็คือ เดี๋ยว <laughs> ไหนอะไรน่าสนใจอะไรจ๊ะ ไหน เดี๋ยวนะ นี่แปลไปด้วยอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งประทับใจอะไรคะ ไหนนะ <laughs> เขาบอกว่ายังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจ นะนั่นก็เกี่ยวกับชุดนั่นก็คือชุดเอลฟ์อ่ะโอ้เป็นเอลฟ์จริงๆด้วยอ่ะมีน่าเห็นไหมที่วันนั้นเอบอกมีใครดูบ้างคลิปนั้นอ่ะเอไม่ได้อ่านไม่ได้ไปดูธีมเขาอะไรนะรู้แต่ว่ามันถ่ายแบบแตกต่างกันเป็นเอลฟ์จริงๆด้วย เขาบอกว่าชุดเอลฟ์อ่ะ มันจะค่อนข้างหนัก นะ เราเลยต้องให้มีคนช่วยลากชุดอะแล้วไปถ่ายทำตรงกลางแจ้ง นะ ตอนนั้นอะฝนเพิ่งตกถนนก็ลื่นเล็กน้อย นะเราก็บอกน้องออมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ระวังนะระวังนะ แล้วมันก็มีสติกเกอร์ติดไว้ที่หน้าอกกระโปรงเพื่อป้องกันการถูกแดดเผาเหรอ นะ แต่เพราะว่าชุดมันค่อนข้างหนัก มันก็เลยกลัวว่ามันจะถ่วงอะแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดง่าย แล้วน้องออมก็ใส่รองเท้าส้นสูง เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นใจเย็นคุณ นี่แบบแปลสดเลยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะพี่หลิงไม่อยู่ด้วยนะไม่มีใครช่วยใครแล้วนะทีมงานต้องเซฟกันเอง ก็คือในชุดเอวใช่ป่ะเขาบอกว่ามีติดสติกเกอร์ไว้ที่หน้าอกแต่ด้วยความที่ชุดข้างล่างมันหนักอ่ะมันก็เลยแบบมันถ่วงลงมาง่ายอ่ะ นะ ทุกคนต่างเหวอเลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน้องออมของพวกเรากระโดดขึ้นสูงๆเพื่อจะขยับชุดนั้นน่ะ แล้วสติกเกอร์ที่ปิดจุกเหรอก็เปิดออกหมดเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว18บวกแล้วเดี๋ยว <laughs> อ๋อไม่ใช่แค่ปิดอกก็คือปิดรอบตัวเลยเพราะว่าชุดมันหนัก เนี่ยนะ ก็คือฝนตกก็ด้วยนะพื้นก็ลื่นแล้วใช่ป่ะ แล้วชุดเนี้ยมันหนักมันก็เลยค่อนข้างถ่วงข้างล่าง นะเขาก็เลยเอาเทปกาวอะมาแปะแปะแปะสงสัยจะแปะรอบอกเลยแหละไม่ใช่แค่ปิดจุกน้องออม ตอนแรกเอก็นึกว่าปิดแค่จุกใช่ป่ะไม่ใช่ปิดหมดเลยกันชุดมันเลื่อนลงนะเพราะว่ากระโปรงมันหนักจริงๆกลัวว่ามันจะ ถ่วงอะถ่วงลงถ่วงลงเรื่อยๆก็เลยปิดเอาไว้นะคะกาวตรงนั้นแล้วอยู่ดีๆน้องออมที่ใส่ส้นสูงก็กระโดดเว้ย นะเพื่อให้โครงกระโปรงมันสูงขึ้นเคยเห็นท่านั้นของน้องออมมาเอ็นว่าเอนึกออกนะ ตอนนั้นที่งานบอลช่อง3อะน้องออมใส่กางเกงขาสั้นแล้วเอวต่ำอะนะแล้วบางทีน้องออมก็จะยกกางเกงขึ้นอะมันเอวต่ำแล้วน้องออมก็เหมือนกระโดดกระโดดหน่อยอย่างนั้นอะนึกออกกันมั้ยต้องนึกออกเดี๋ยวน้องออมทำบ่อยท่านั้นอะเนี่ยไปทำกับทีมงานต่างชาติเขาด้วยอะเขาบอกว่าจังหวะนั้นนะทำเอาเทปที่ป้องกันน้องออมติดเอาไว้รอบนั้นอะหลุดหมดเลยนะเขาบอกถึงแม้ว่าจะไม่โป๊แล้วก็ไม่ล้มแต่ทีมงานทุกคนตกใจมากๆน้องออมน้องออมลูกเป็นดารานะลูก คนจีนเขาแปลว่าไงรู้ป่ะลูกออมลูกยังจำได้ไหมว่าลูกเป็นดาราอยู่นะลูกแล้วก็วงเล็บหัวเราะนะฮ่าฮ่าน่ารักเกินต้านจริงๆน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆ <laughs> บอกน้องออมน่ารักมากเลย สรุปหล่นไหมเอ หล่น แต่ว่าไม่ได้โป๊ น่าจะมีเซฟอะไรอยู่ข้างในอ่ะ แต่เอาทำทีมงานทุกคนใจตกไปที่ตาตุ่มค่ะ นะ ไม่น่ารอดแล้ว แต่ว่าไม่ล้มด้วย แล้วก็หลุด แต่ว่าก็ไม่เห็นนะคะ สบายใจได้ค่ะ แม่ๆไม่เห็นค่ะ เซฟอย่างดี <laughs> แต่ทำเอาทุกคนใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ว่างั้นนะคะ แล้วก็ในวันถ่ายแบบ ยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังมีวีรกรรมอีกเหรอ ในวันถ่ายแบบ บก.คนนี้เอาถุงขนมขนาดใหญ่ เอามาจากปักกิ่งเลยนะ แล้วมันมีลูกอมดนตรี2อัน ลูกอมที่มีเพลงอมยิ้มอันนั้นน่ะ นะ เขาบอกแล้วแน่นอนมันมีอยู่อันนึงนะคะ มันเป็น เขาบอกว่าเป็นลูกอมแบบเทียนดอกบัว2อันน่ะ มันเอาไม่ผ่านด่านศุลกากรเว้ยนะ เขาบอกว่าตอนที่ถ่ายทำกันตอนนั้นเป็นช่วงฤดูฝนของไทย อ๋อไม่ผ่านที่ไทยเหรอ ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าเขาเลือกสถานที่ถ่ายทำยากมากเลย ถ่ายทำเก่งเนาะ ถ่ายทำจนดูไม่ออกเลยว่าเหมือนที่ไทย แต่ก็พอรู้แหละว่าที่ไทยเพราะน้องไม่ได้บินไปอะไรขนาดนั้น ที่ไม่ได้บินไปเมืองนอกพอที่จะแบบมีเวลาแบบ ถ้าน้องหายไปแบบไปเมืองนอกแล้วหายไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย โอ้อาจจะไปถ่ายแบบแต่น้องเวลาไปเมืองนอกก็คือไปแฟนมีตแฟนมีตเสร็จแล้วก็เที่ยวเล่นนิดหน่อยแล้วก็กลับ เราก็เลยก็ต้องถ่ายที่ไทยแหละนะ แต่เขาบอกเป็นช่วงฤดูฝนแล้วแบบหาสถานที่ถ่ายทำยากมากๆ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่หลายที่เห็นไหมงานเขาประณีตนะ เขาบอกว่ามันต้องหาสถานที่ที่เหมาะกับสไตล์ในการถ่ายทำด้วยอ่ะ แล้วก็ต้องเป็นที่ที่มีที่ให้หลบฝนทั้งในร่มและกลางแจ้ง แต่ยังไงก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าเบื้องบนจะเมตตาเราเป็นพิเศษ ตอนถ่ายทำฉากในร่ม ฝนตกหนักมาก มันทำให้เกิดบรรยากาศแบบมัวๆของฝนแล้วก็หมอกๆอ่ะ นะ เขาบอกพอเราถ่ายทำฉากกลางแจ้ง ฝนก็หยุดตก และสนามหญ้าหลังฝนตกก็กลับมาสงบและผ่อนคลายอีกครั้ง สนามหญ้ามันจะเขียวขจีมากเลย ถ้าหลังฝนตกไงเข้าใจป่ะหญ้านี่จะชอบฝนมาก มันก็เลยสวยไงความหมายของเขาอ่ะ เขาบอกคืออากาศเป็นใจอ่ะ ทั้งๆที่เป็นฤดูฝนนี่ปราบเซียนนะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายซีรีส์ถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกเหมือนเบื้องบนช่วย มันเข้าใจว่ามันอาจจะมีขั้นตอนในการถ่ายทำที่ยากขึ้น ทั้งในเรื่องของพื้นที่เปียกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆคือภาพออกมาแล้วมันสวยดี มันได้ฟีลที่เขาต้องการนะคะ เขาบอกอันที่จริงแล้วไม่มีโชคชะตาใดๆเลยนะ ไม่มีโชคชะตาใดๆเลย มันคือการที่เราเห็นภาพของตัวเราเองในโลกที่อยู่นอกเหนือกาลเวลา คือคุณคนจีนเขาจะอย่างเงี้ย เขาจะ imagine สูงนะ คุณต้องบางทีอ่านแล้วอ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครที่ต้องการอยากจะรู้ซึ้งรู้ชัดว่าบก.คนนี้ต้องการสื่ออะไร คุณฟังอีกครั้งได้นะ กรอไปฟังซ้ำได้นะ เพราะเอก็ยังแบบ เขาลึกซึ้งอะ เห็นไหม เขาชอบเขียนกับโครงกรแล้วก็ imagine อะ นะคะ เขาบอกอันที่จริงแล้วไม่มีโชคชะตาใดๆเลย มีแต่เพียงตัวตนในอุดมคติ นอกเหนือกาลเวลาและอวกาศเขาล้ำเนาะ เขาบอกมีแต่ตัวตนในอุดมคตินอกเหนือกาลเวลาและอวกาศเท่านั้น ที่ส่องสว่างเส้นทางใต้ฝ่าเท้าของเราอีกด้านหนึ่ง เมื่อเดินตามความปรารถนาภายใน เราจะเข้าใกล้มากขึ้นทีละก้าวทีละก้าวในทุกทางที่เลือก การกระทำและความเพียรพยายามในชั่วทุกขณะจิตนี้ ไม่ใช่การมาถึงในทันทีนะ แต่มันคือการที่แกะสลักอยู่ทุกวัน ถ้าให้เอเข้าใจ คือเขาพูดอะไรแล้วเขาชอบเปรียบเปรยอะ แกะสลักในที่นี้เอว่าน่าจะหมายถึงความพยายามของเราทุกวัน แกะสลักคุณว่ายากไหมล่ะ ต้องมีจิตสมาธิตั้งมั่นแค่ไหนใช่ป่ะ จะแกะสลักให้สวยอะ เขาก็เลยเปรียบว่าแบบต้องตั้งใจทำทุกวัน ถ้าพูดว่าตั้งใจทำทุกวันภาษามันก็ไม่สวยไง เขาก็เลยแบบ แต่ต้องเป็นการแกะสลักทุกวันนะ เนี่ย ความเพียรพยายามชั่วทุกขณะจิตนี้ ไม่ใช่การมาถึงในทันที แต่เป็นการแกะสลักทุกวัน เพื่อให้โครงร่างของอนาคตค่อยๆชัดเจนขึ้น ในเส้นทางปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปบนเส้นทางที่เราเดินมาในวันนี้ เราก็พบว่าเราทุกคนกำลังอันล็อกตัวตนของเรานอกเหนือกาลเวลาและอวกาศ แต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด และเราจะไม่มีวันหยุด เพราะตัวตนถัดไปนอกเหนือกาลเวลาและอวกาศได้จุดประกายประภาคารขึ้นแล้ว เขาเขียนอะไรคือบก.คนนี้คือศิลปินมากๆ อาร์ติสต์มากๆนะ ดูผลงานแต่ละอันที่เขามาให้น้องออมสวมใส่เอก็รู้แล้วเขามันเหมือนแบบเป็นแบบ imagine อะแบบออกมาจากจินตนาการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้อยคำภาษาที่เขาใช้เขาก็ไม่พูดตรงๆนะ เนี่ยจุดประกายประภาคารแล้ว ถ้าให้เอตีความคือคุณฟังเขาแล้วคุณต้องตีความ จุดประกายประภาคารแล้วก็เหมือนกับเนี่ยเริ่มออกเดินทางอะล่องเรือเริ่มออกเดินทางอะไรประมาณนี้นะ ใครฟังแล้วชอบบทความอะไรอย่างเงี้ยกรอไปฟังสับกรอไว้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจคำว่ากรอไหมคะ คือถอยหลังกลับไปฟังอีกครั้งได้ เขาพูดอะไรพวกนี้คุณค่อยๆคิดนะ แล้วมันเป็น เขาใช้ภาษาสวยมาก ภาษาสวยมากนะคะ เฮ้ย ดีใจแทนน้องออมอ่ะ ได้ร่วมงานกับทีมงานคุณภาพ มีหน้าทำไมน้องออมนะ บอกว่าก็มีความหวังว่าอยากจะได้ร่วมงานกับ ทีมงานต่างประเทศบ้างนะ ตามแต่โอกาสถ้าจะอำนวยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่า ได้หมด น้องออมบอกได้หมด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ถ่ายแบบได้หมด เอาหมด เข้าใจป่ะ มันเป็นทีมงานที่แบบ คุณภาพอ่ะ เขาทำอะไรเขาประณีต น้องออมคงเห็นตรงนั้นแหละ น้องออมเป็นเด็กฉลาด นะ นะ ยังไงน้องออมก็คงยังหวังอะว่ายังนะ มีมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแหละ อีรอบนี้หลังเพียงเธอจะยิ่งแบบ สมใจน้องออมแน่ๆ จบยังเอยังวะ ขอประทานอภัยพูดไม่เพราะ ยังค่ะ นะ เขาบอกจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้กำลังจะนำไปสู่จุดจบที่สมบูรณ์แบบ ท้ายที่สุดนี้เรามารอชม Only You <laughs> ตลอดนะ ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ด้วยกันนะคะ จบแล้วค่ะ เขาเป็นคนประณีตละเอียดแล้วก็ เป็นคนที่เอาใจใส่คนนะ เห็นไหมมาช่วยโปรโมท Only You อีกด้วยอ่ะ ด้อมม่วงชัวร์ๆแม่น้องออมชัวร์ๆเลยเนี่ยไอ้หลอบนี้นะ แม่น้องออมชัวร์ๆค่ะ ดีใจด้วยนะน้องออม ได้แม่คุณภาพมา น้องออมต้องรักษาแม่เอาไว้ <laughs> แม่คุณภาพอย่างนี้เอาไว้นะลูก ดูก็รู้แล้วเขารักและเอ็นดูน้องออมอ่ะ แถมยังช่วยโปรโมทละคร Only You ให้ด้วย ถามว่าช่อง3จ่ายอะไรให้เขาไหมไม่มี คือทุกคนที่ช่วยโปรโมท Only You นี่คือทำด้วยใจทั้งนั้น จริงๆนะคะ ช่อง3นี่ไปทำอะไรกันมา ไปทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ช่อง3ก็เป็นอีกช่องนึงนะที่เอว่าไปกู้ชาติมาเมื่อชาติปางก่อน นะ เขามีดาราตัวเด็ดตัวแม่เหล็กคอยดึงอยู่ตลอดอะทุกยุคนะ เดี๋ยวมาคอยดูกันแล้วกันนะคะ ทำสวย ถ่ายทำสวย ถ่ายจนแบบดูไม่รู้เลยว่าเป็นเมืองไทยอะ อาจจะด้วยฟิล์มเขาสีภาพเขาอะไรอย่างนี้ด้วยมั้ง สวยเป็นอีกหนึ่งนิตยสารที่แบบ นะบางเห็นไหมบางอันน้องออมก็จะเอาคล้ายๆ ผ้ามาโพกที่ศีรษะ ก็ คล้ายๆสาวมุสลิมแต่ไม่ใช่นะ แต่แบบว่าเป็นการ adapt อะไรอย่างเงี้ย มีชุดเอลฟ์จริงๆด้วย แล้วแบบ สวยนะคะ ประณีต คือก็ถึงได้รู้ว่าเบื้องหลังอะว่าเขาแบบ ไม่พูดมาก่อนเหรอคะคุณบก.ค่ะ ถ้าคุณพูดมาก่อนว่าคุณมีสตอรี่เบื้องหลังอยู่อย่างเนี้ยนะ บางทีแม่ไทยจะยิ่งสั่งซื้อเยอะกว่านี้ด้วย เก็บไว้ เก็บไว้ จริงๆน่าจะพูดมาตั้งแต่แรกนะ เผลอๆแม่จีนก็จะซื้อเก็บไว้เลย คือคนเราอ่ะพอได้รู้เบื้องลงเบื้องหลังงานที่ประณีตออกมา มันมีสตอรี่อยู่ข้างหลังแล้วเขาอยากจะเก็บเอาไว้ไง นะ เนี่ยต่างหูแมงมุมหรือว่าอะไร แมงกะพรุนไม่รู้อะอยู่บนหูน้องออมก็มี ก็มาคือแบบล้ำเลิศมากจินตนาการล้ำเลิศ นะแฟชั่นเขาไปไกลแล้วค่ะเมืองจีนนะแล้วสวย คือล้ำแต่ว่าสวย ธีมต่างๆมีหน้าน้องออมชอบ เนี่ยเล่นรายละเอียดเกี่ยวกับเล็บ ไม่ใช่แค่เล็บยาวๆอันนั้นนะบางธีมของเขาก็เป็นเล็บแบบดึงๆได้ด้วยอ่ะคิดได้ไงเนี่ยสวย นะบางชุดน้องออมก็ตาเป็นสีฟ้า บางอันก็อำพันบางอันก็แบบเขาเปลี่ยนเลนจริงๆด้วยทำไมคุณบก.ไม่บอกเล่าเรื่องราวนี้ก่อนเขาอาจจะบอกเราก็ได้แต่เอไม่เห็นนะเนี่ยเพิ่งมาเห็นเขาเขียนยาวๆแล้วก็เลยอ๋อเขามี story อย่างนี้เขาเล่นสีคอนแทคเลนส์นะคะอ๋อ ก็น้องออมบอกแล้วนี่ว่าน้องออมเลือกคอนแทคเลนส์ตั้งนานแต่ story ที่บอกคุณบก.เขาเอามาเล่ามันลึกซึ้งอ่ะมันสวยงามมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณบก.นะถ้าวันหลังนะเรียกน้องออมไปถ่ายแบบอีกคุณบก.ต้องเล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกๆตอน pre-order เลยนะนี่มาเล่าวันสุดท้ายอ่ะ นะเอาล่ะก็หวังว่าน้องออมจะได้นะคะโอกาสข้างหน้าได้ร่วมงานกับทีมงานคุณภาพเช่นนี้อีกนะดีใจดีใจแทนน้องออมจริงๆเด็กไทยเราค่ะชื่นชมนะคะไปไกลๆเลยลูกไม่ได้ไล่ <laughs> บอกว่าไปให้ไกลต้องบอกอย่างนี้ไปให้ไกลเลยนะลูกนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ